สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบเช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันอังคารที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพ อากาศกันในช่วงเช้านี้นะครับ เช้าวันนี้น่าจะถือว่าเย็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ฝนจะเริ่มกลับมาโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูในช่วงเช้าโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็จังหวัดชุมพรบางส่วนนะครับนี่คือในช่วงเช้านะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้าน อุทัยธานีแล้วก็ชัยนาทนะครับอุทัยธานีชัยนาท มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับ ตรงนี้ในโมเดลในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงสายตรงนี้ แปดนาฬิกานะครับ โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับอุทัยธานี นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ชุมพร บางส่วนยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงเช้า แล้วก็มาจนถึงช่วง สายๆนะครับ ฝนเริ่มที่จะกระจายตัวกลับเข้ามานะครับโซนทางด้านเชียงรายเชียงใหม่ เชียงรายเชียงใหม่จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็ทางด้านชุมพรนะครับประจวบคีรีขันธ์ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะภูเก็ตแล้วก็ทางด้านสงขลานะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง สิบสองนาฬิกา โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดพะเยา แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับจังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอุทัยธานี ปราจีนบุรีแล้วก็ ทางด้าน สระแก้วบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้ในช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับ สุราษฎร์ธานีระนองนะครับพังงาภูเก็ต นครศรีธรรมราชตรังนะครับแล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับต่อเนื่อง ในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็พอช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ บ่ายฝนเริ่มที่จะกลับเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้น หลายพื้นที่เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดตาก กาญจนบุรีนะครับอุทัยธานี ราชบุรีกรุงเทพนะครับนนทบุรีปทุมธานี สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วระยอง ชลบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ รวมทั้งนี่นะครับทางด้านสระแก้วนะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานี มหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ ทางด้านภาคเหนือพิจิตรนะครับเพชรบูรณ์ แล้วก็น่านเชียงรายนะครับพะเยาแล้วก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับจังหวัดตาก กาญจนบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังนะครับ สตูลพัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนครศรีธรรมราชด้วย ภาคใต้นี่ฝนยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่องถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ ไล่มาตั้งแต่ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับยโสธร อำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานะครับ แล้วก็ตราดจันทบุรี ระยองนะครับชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว กรุงเทพนะครับนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสงครามสมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยานะครับสุพรรณบุรี ราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ อุทัยธานี แล้วก็ ทางด้านพิจิตรนะครับพิจิตร กำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์ แพร่ แล้วก็จังหวัดน่านนะครับอุตรดิตถ์แพร่น่านแล้วก็ แม่ฮ่องสอนนะครับแม่สะเรียง เชียงใหม่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วง เช้าเอ่อในช่วงหัวค่ำนะครับ สิบหกนาฬิกา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ทางด้านตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับ เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ นครศรีธรรมราชตรังนะครับ แล้วก็ทางด้านสงขลายะลานราธิวาสปัตตานี ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่อง เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ วันนี้ฝนเริ่มกลับมานะครับภาคเหนือ จังหวัดน่านอุตรดิตถ์นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แล้วก็พิษณุโลกนะครับ ทองผาภูมิฝั่งนี้นะครับกาญจนบุรียังมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อได้อยู่นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ยังคงต้องจับตาดูแล้วก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของ ช่วงหัวค่ำนะครับเที่ยงถึงบ่ายถึงค่ำวันนี้ แล้วก็พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับยโสธรศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็สกลนครมีโอกาสเกิดฝนนะครับ นครราชสีมาจันทบุรีตราด แล้วก็พระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับ นครนายกฉะเชิงเทราสมุทรสาครสมุทรปราการ สมุทรสงครามนครปฐมนะครับ สุพรรณบุรีกาญจนบุรี อุทัยธานีนะครับ แล้วก็กำแพงเพชร ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง สิบ แปดนาฬิกานะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้ พอช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับ จังหวัด อุทัยธานีนะครับ ชัยนาทลพบุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับนครราชสีมา ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับจันทบุรี ตราดรวมทั้ง ฝั่งนี้จะเป็นพระนครศรีอยุธยานะครับอุทัยธานี แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีนะครับ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรังนะครับ พัทลุง กระบี่ พังงา คุระบุรีนะครับ ตะกั่วป่าฝั่งนี้ ยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบนาฬิกา พอช่วง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ โซนนี้ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองนะครับ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรีนะครับ นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ฝนเริ่มกลับมานะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรังนะครับ ตรงนี้โมเดลประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงคืนนะครับ ศูนย์นาฬิกา พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับยังคงเป็นภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี เพชรบุรีนะครับ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำวันนี้เออขออภัยนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศและกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ